Chulalongkorn University มหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทยที่มีชื่อเสียงทางวิชาการเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ เป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวที่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร แวดล้อมด้วยสถาปัตยกรรมอันงดงาม Chulalongkorn University เป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของประเทศไทย ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานกำเนิดโรงเรียนมหาดเล็ก และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สถาปนาเป็นสถาบันอุดมศึกษา พระราชทานนามว่าโรงเรียนข้าราชการพลเรือน ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงประดิษฐานขึ้นเป็น Chulalongkorn University เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าจากจุดเริ่มต้นที่มีการเรียนการสอนเพียง สี่ คณะวิชา คือ คณะรัฐประศาสนศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ และคณะอักษรศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ปัจจุบันมีการเรียนการสอนครอบคลุมทุกสาขาวิชา รวมทั้งสิ้น สิบเก้า คณะ หนึ่ง สำนักวิชา มีนิสิตทุกระดับการศึกษากว่า สามหมื่นเจ็ดพัน คน จำนวนบุคลากรกว่า แปดพันหนึ่งร้อย คน ภายใต้วิสัยทัศน์ผู้นำการสร้างสรรค์องค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อสร้างเสริมสังคมสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน Chulalongkorn University มีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ในการพัฒนานิสิตให้เป็นผู้นำแห่งอนาคต สร้างสรรค์งานวิจัยและนวัตกรรมที่มีประโยชน์สูงเพื่อสังคมและการพัฒนาเพื่อความยั่งยืน มหาวิทยาลัยได้ส่งเสริมการพัฒนางานวิจัยและนวัตกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง ผลงานวิจัยจำนวนมากของคณาจารย์จุฬาได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่และได้รับการอ้างอิงในระดับนานาชาติ หลากหลายผลงานวิจัยและนวัตกรรมมีการนำไปต่อยอดใช้จริงในภาคเอกชนและภาคอุตสาหกรรม เป็นการตอบโจทย์สังคมและแก้ปัญหาของประเทศชาติ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนในทุกภาคส่วน นวัตกรรมจากงานวิจัยของคณาจารย์ นักวิจัยจุฬามีบทบาทสำคัญ และมีการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ป่วย และประชาชนทั่วไป ครอบคลุมทั้งด้านการตรวจ การป้องกัน การดูแลและการรักษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังได้จัดโครงการต่างๆที่ให้บริการวิชาการแก่สังคม รวมทั้งมีนวัตกรรมทางสังคม และแหล่งเรียนรู้สำหรับนิสิตและประชาคมจุฬาในการศึกษาค้นคว้าไร้ขีดจำกัด นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยยังขยายโอกาสทางการศึกษาและเผยแพร่ผลงานวิจัยไปสู่ภูมิภาค ภายใต้การดำเนินงานของศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาค ทั้งที่จังหวัดน่าน และอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี รวมทั้งมีพื้นที่ที่อยู่ในความดูแลของมหาวิทยาลัยที่พระตำหนักดาราภิรมย์จังหวัดเชียงใหม่ และพระจุฑาทุตราชฐานเกาะสีชัง จังหวัดชลบุรี Chulalongkorn University จะครบรอบ หนึ่งร้อยสี่ ปีแห่งการสถาปนาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จุฬาพร้อมทำหน้าที่มหาวิทยาลัยนวัตกรรมชั้นนำระดับชาติที่สร้างสรรค์องค์ความรู้แก่สังคมไทย และก้าวสู่การเป็นสถาบันอุดมศึกษาไทยที่มีชื่อเสียงในระดับนานาชาติอย่างเต็มภาคภูมิ